ด่วนรัฐบาลออกโรงแก้ฝุ่น PM 2.5 ให้ขึ้นรถไฟฟ้า ขสมก.ฟรี 7 วัน วันที่ 24 มกราคม 2568 นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายก และรมว.คมนาคมแถลงด่วน ถึงข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี ในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่กำลังสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนในกรุงเทพโดยระบุว่า ตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 31 มกราคมประชาชนสามารถ ขึ้นรถไฟฟ้าฟรีทุกสายรวมถึงรถเมล์ ขสมก.ฟรี หวังจูงใจคนเลิกใช้รถส่วนตัวลดการปล่อยมลพิษ นายสุริยะเผยว่า ได้ประสานผู้ประกอบการรถไฟฟ้าเช่น BTS และ BEM แล้ว พร้อมระบุว่ารัฐบาลจะใช้งบกลาง 140 ล้านบาท เพื่อชดเชยรายได้ที่สูญเสียตามค่าเฉลี่ย 7 วัน นอกจากนี้ยังมีมาตรการจัดการพื้นที่ก่อสร้าง โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น กรมการทางหลวง การทางพิเศษ และรฟท.บริหารจัดการทันที เช่น ฉีดพรมน้ำทำความสะอาดล้อรถกวาดถนนและปิดคลุมวัสดุก่อสร้าง เพื่อควบคุมฝุ่นจากโครงการต่างๆ นายสุริยะคาดว่ามาตรการนี้จะเพิ่มการใช้รถสาธารณะ 20-30% และจะมีการประเมินผลหลังครบ 7 วัน เพื่อตัดสินใจจะขยายเวลาหรือไม่ พร้อมย้ำว่ารัฐบาลจริงจังกับการแก้ปัญหานี้ เพราะเป็นเรื่องที่กระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยตรง ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ